รถไถคูโบต้ารถไถส้มครับ L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด รถไถส้ม ปั่นนาหว่านข้าวครับ ปั่นนาต้องมีน้ำครับไม่งั้นรถรถติดครับ ต้องสูบน้ำใส่นา ไม่มีน้ำ เปียกครับ ถ้าเป็นโคลนเหนียวๆเนี่ยรถจะติด ต้องมีน้ำพอในระดับหนึ่งครับในการ ปั่นนา รถไถส้มคูโบต้า ซื้อมาใช้งานคุ้มครับ ทำนาก็ได้ทำไร่ก็ได้ครับ สังเกตว่าจะปลูกไม้ไว้ข้างหลังด้วยครับ เพื่อเป็นการ ทำให้โคลนเนี่ย มันไม่เป็นก้อนครับให้มันเรียบ ตรงไหนที่น้ำเข้าไม่ถึงก็ต้องแต่งทางน้ำครับให้น้ำมันเข้าถึง ไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดข้าวจะไม่จมโคลนครับเวลาเราหว่านข้าว ถ้าเม็ดข้าวไม่จมโคลนมันก็จะงอกไม่ดี บางครั้งก็ จะเป็นอาหารนกอาหารหนูครับ ทำให้ข้าวเกิดไม่เต็มที่ไม่สวยงาม ส่วนทุ่งนาด้านข้างๆครับน้ำเยอะครับ น้ำเยอะเกินไปก็ต้องสูบมาใส่ครับสูบมาใส่ ที่นาส่วนที่สูง เพื่อให้ปั่นได้ครับ ตรงไหนมีโคลนเราก็จะปั่นอยู่มันสองรอบถึงสามรอบครับ ก็ใช้ได้ครับ ปั่นเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันลงไปในดินครับ เพื่อให้หญ้าตายกลายเป็นปุ๋ย เพื่อให้ดินร่วนซุย ให้รากข้าวเนี่ยมัน เดินดีครับ หาอาหารดี แต่งทางน้ำ ให้น้ำไหลไปที่ ดินที่น้ำไม่ถึงครับ ครับก็ขอจบคลิป การปั่นนาข้าวของคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ